ณโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งซึ่งนอกจากจะมีชื่อเสียงในด้านคุณภาพวิชาการเพราะมีประวัติก่อตั้งยาวนานถึงเกือบร้อยปีแล้ว ตำนานและความลึกลับของโรงเรียนนี้มีมากเช่นเดียวกันหนึ่งในนั้นคือตำนานตู้ล็อกเกอร์ซึ่งตั้งอยู่ในตึกเรียนเก่าที่ถูกทิ้งร้างหลายสิบปี แต่ในความขนลุกนี้ยังมีความขลังที่เล่ากันอีกว่าหากใครฝ่าความกลัวกล้ามาขอพรจากที่นี่ส่วนใหญ่ก็มักจะได้สิ่งนั้น เงื่อนไขนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากหรือซับซ้อนอะไรข้อแรกคนที่ขอพรนั้นจะต้องพากันมาเป็นคู่ ข้อสองเมื่อหลับตาลงแล้วตื่นมาอีกครั้งในความฝันจะเห็นตัวเองกับคนที่มาเป็นคู่มาปรากฏตัวอยู่ในตึกร้างหลังนั้น คนหนึ่งจะเป็นฝ่ายหาส่วนอีกฝ่ายจะต้องหลบให้ได้ตลอดกำหนดเวลาทั้งหมดสิบห้านาที มันดูเหมือนเป็นการเล่นซ่อนหาทั่วๆไปแต่เพราะมันเป็นการเล่นซ่อนหาในความฝันผลตัดสินจากการเล่นจึงไม่ธรรมดา นั่นคือคนที่ชนะเกมจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแต่สำหรับคนที่แพ้ก็จะเกิดโชคร้ายกับคนคนนั้นอย่างไม่อาจเลี่ยงได้ วิธีการเล่นซ่อนหาในความฝันฟังเผินๆเหมือนจะดูน่าสนุกและท้าทายแต่พอเอาเข้าจริงๆน้อยคนที่จะเสี่ยงเข้าไปยังตึกเรียนเก่าหลังโรงเรียน บางก็ว่าเรื่องขอพรกับล็อกเกอร์ความจริงน่าจะเป็นข่าวลือหรือเรื่องที่นักเรียนรุ่นพี่แต่งขึ้นเพื่อแกล้งกันเอง หรือบางก็ว่ามีคนเคยไปเล่นเกมนี้จริงแล้วแพ้เจออุบัติเหตุที่ถ้าไม่โชคดีรอดตายก็หายหน้าหายตาไปจากโรงเรียนอย่างเป็นปริศนา
ข้าวในโรงอาหารแม่งขี้งกชิบหาย ให้โคตรจะน้อยเลย โดดเรียนไปกินพิซซ่าดีกว่า เฮ้ยบูม ขอตังค์หน่อยดิวะ แต่แต่ว่าถ้านายเอาไปอีกแล้วก็เดือนนี้ทั้งเดือนเราน่ะไม่มีเงินกินข้าวแล้วนะ แล้วใครสนวะ นั่นมันคือปัญหาของแก เร็วเข้าจะให้ข้าดีๆหรือว่าจะให้ข้าต่อยแกสักหมัดก่อนดีวะ
บูมเป็นหนึ่งในนักเรียนดีเด่นผลการเรียนดีแต่เพราะบุคลิกที่อ่อนแอและไม่ค่อยมีกลุ่มเพื่อนจึงมักถูกเติ้ลหัวโจกประจำห้องที่นิสัยไม่ค่อยดีไถเงินตลอดเวลา แม้บูมจะเคยนำเรื่องนี้ไปบอกครูแต่ก็ไม่ได้รับความสนใจเพราะเติ้ลเป็นถึงหลานชายของผู้อำนวยการโรงเรียนจึงไม่มีครูคนไหนกล้ายุ่ง เติ้ลจึงยังคงทำนิสัยแย่เหมือนเดิมเพราะรู้ว่าไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาได้ แต่ความอดทนของมนุษย์เหล่านั้นย่อมมีขีดจำกัดกับบูมก็เช่นเดียวกันเมื่อถึงจุดที่แม้แต่คนที่เรียกตัวเองว่าครูกลับไม่สามารถช่วยเขาได้บูมจึงตัดสินใจลองเชื่อเรื่องของตำนานตู้ล็อกเกอร์ขอพรดูสักครั้ง หลังจากข่มความกลัวหน้าอาคารในเวลาค่ำมืดได้เขาก็กล้าเข้ามาในตึกเรียนเก่าได้อย่างง่ายดาย เพราะบรรยากาศนั้นเย็นเยือกน่ากลัวจนแม้แต่ลุงยามของโรงเรียนยังเลือกที่จะไม่ค่อยเฉียดไกลมาตรวจถ้าไม่จำเป็น ซึ่งถ้าหากตัวของผู้ขออยากจะเล่นเกมกับผู้ที่ไม่ได้มาขอพรด้วยหรือคู่คนนั้นไม่สามารถมาได้ เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งที่พอแก้ขัดได้นั่นคือต้องนำศพหนูเพิ่งตายสดๆมาวางไว้ในล็อกเกอร์ซึ่งเหมือนเป็นการถวายผีเจ้าที่ โดยเมื่อผีเจ้าที่รับรู้ผู้ที่มาขอพรก็จะได้เล่นเกมกับเป้าหมายที่ต้องการถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่รับรู้และยินยอมด้วยก็ตาม และผู้ที่แพ้ในเกมนี้ก็จะต้องเจอบทลงโทษที่โหดยิ่งกว่าผู้ที่มาขอพรเป็นคู่แบบปกติ ดังนั้นในคืนเดียวนั้นเองเติ้ลที่ควรจะนอนอยู่บ้านกลับพบว่าตัวเองนั้นตื่นมาอยู่ในตึกเรียนเก่าอันเป็นสถานที่ลึกลับที่เล่ากันปากต่อปาก และเมื่อเขาเดินวนรอบตึกพลางร้องขอความช่วยเหลือก็เหมือนยิ่งพาตัวเองวนกลับมาทางเดิมไม่รู้จบ แต่ขณะที่เติ้ลยังคงสับสนและตะโกนขอความช่วยเหลือนั่นเองเขาก็พบว่าไม่ได้มีแค่เขาที่อยู่ตึกนี้คนเดียวแต่ยังมีครีมนักเรียนสาวสวยดีกรีนางรำโรงเรียนที่อยู่กับเขาด้วย
โอ้ยโล่งอกไปที มีคนอยู่ด้วยแล้วว่าแต่เธอเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอครีม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเติ้ลจำได้ว่าก่อนหน้านี้เรายังงีบอยู่ในห้องนาฏศิลป์ระหว่างรอซ้อม รู้ตัวอีกทีเราก็มาอยู่ที่นี่พร้อมเธอแล้วอะ
ส่วนทางด้านของบูมเองก็ตื่นมาในตึกเรียนเก่าเช่นเดียวกันแต่คนที่เขาเจอนั้นไม่ใช่เติ้ลกับครีม แต่เป็นปังปอนนักเรียนชายอีกคนที่มาขอพรกับล็อกเกอร์เช่นเดียวกันกับบูมซึ่งที่เป็นอย่างนี้เพราะปังปอนได้ขอพรโดยใช้เงื่อนไขเดียวกับบูม ปังปอนเองก็เป็นหนึ่งในผู้ชายที่แอบชอบและตามจีบครีมอยู่ห่างๆเป็นปีจนในที่สุดเขาก็สารภาพว่าชอบเธอซึ่งตอนแรกครีมก็ดูจะชอบปังปอนเหมือนกัน แต่แล้ววันหนึ่งปังปอนก็บังเอิญมาได้ยินครีมนินทาเรื่องของเขาในทางเสียหายๆกับเพื่อนที่เป็นนางรำเหมือนกัน โดยไม่แคร์ความรู้สึกของเขาอย่างหน้าตาเฉยปังปอนถึงได้รู้ว่าครีมเห็นเขาเป็นแค่ของเล่นแก้เบื่อ
อุ๊ยแก พี่เซทักมาชวนเราไปนั่งเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาตอนปีใหม่งื้ยเขินจังอ่ะจะไปดีไหมอ่ะ แหมแล้วปังปอนแฟนแกละจ๊ะยายครีม ฮะ มีประโยชน์ก็แค่ตอนให้ช่วยทำการบ้านกับถ่ายรูปงานรำให้แค่นั้นแหละ นอกนั้นเทียบพี่เซของฉันไม่ติดละ
ใช่แล้วเมื่อได้รู้ความจริงว่าถูกครีมปั่นหัวหลอกใช้มาตลอดปังปอนจึงใช้วิธีสั่งสอนกับเธอด้วยวิธีนี้ และพอถึงเวลาที่เหมาะสมทั้งบูมและปังปอนที่สวมบทบาทผู้หาก็เริ่มตามหาเป้าหมายในเวลาที่กำหนดทันที แน่นอนในเวลาเดียวกันก็มีข้อความส่งหาครีมบอกว่าตอนนี้ทั้งเธอกับเติ้ลอยู่ในสถานะของผู้ซ่อนในเกมซ่อนหาแห่งความฝันและตอนนี้ผู้หาก็กำลังเริ่มออกตามหาตัวของทั้งคู่โดยหนทางเดียวที่จะรอดออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยนั่นก็คือทั้งสองจะต้องหาที่ซ่อนจนกว่าจะครบสิบห้านาทีผ่านไป
ไม่คิดเลยว่าตำนานเรื่องเกมซ่อนหาแห่งความฝันที่เขาเล่าเล่ากันมันจะเป็นเรื่องจริงแถมเรากำลังเล่นไปกับมันอยู่ด้วยอะ
นั่นนะสิ ตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้วด้วย ฉันว่าเราน่ะรีบไปหาที่ซ่อนกันก่อนจะดีกว่านะ
เมื่อเกมซ่อนหาแห่งความฝันได้เริ่มขึ้นเติ้ลกับครีมจึงลองหนีผู้หาด้วยการวิ่งลงไปด้านล่างของตึกเรียนเก่า แต่ดูเหมือนว่าพอมาถึงที่ชั้นหนึ่งประตูตึกเรียนกลับถูกล็อกเอาไว้จากด้านนอกจะตะโกนขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้เพราะเกมเริ่มไปแล้ว และพอทั้งคู่ไปลองเปิดตามประตูห้องเรียนหรือห้องน้ำก็ปรากฏว่าทุกห้องคล้ายกับถูกล็อกเอาไว้ไม่ให้ทั้งสองเข้าไปหลบได้ และที่น่าหวั่นไปมากกว่านั้นคือตึกเรียนเก่าที่ตั้งของล็อกเกอร์ขอพรในตำนานมีเพียงทั้งหมดสี่ชั้นทางขึ้นลงเองก็มีเพียงสองทาง นั่นจึงเป็นการยากเลยว่าถ้าหากผู้แอบไม่สามารถหาทางหลบได้ภายในเวลาที่กำหนดก็จะถูกตามตัวเจอและกลายเป็นฝ่ายแพ้ได้ไม่ยาก เพื่อไม่ให้ถูกตามตัวเจอทั้งคู่ทั้งเติ้ลกับครีมจึงตัดสินใจแยกกันหนีกันไปคนละทางแม้จะยังไม่รู้สึกว่าถูกตามตัวเจอแต่ครีมก็เอาแต่วิ่งไม่หยุดอย่างสุดชีวิตด้วยความรู้สึกที่หวาดกลัวที่จะถูกตามเจอตลอดเวลา
<laughs> ไม่คิดเลยอะทำไมจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วยนะ เฮ้ยแย่แล้วถูกเจอตัวเข้าแล้ว
อ๋อ เธอคงจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกหาตัวอยู่สินะ ฮะ น่าเสียดายแทนเจ้าหมอนั่นชะมัดเลย
แต่ระหว่างที่ครีมกำลังวิ่งหนีสุดชีวิตนั่นเองเธอก็บังเอิญมาเจอเข้ากับบูมเข้าพอดีเมื่อได้พูดคุยกันเธอถึงได้รู้ว่าบูมกำลังอยู่ในสถานะบทบาทของผู้หา แต่เพราะว่าเกมนี้ครีมไม่ใช่เป้าหมายของบูมทำให้ครีมยังไม่ถือว่าเป็นผู้แพ้ในเกม ส่วนทางด้านของเติ้ลที่แยกออกมาก็บังเอิญมาเจอเข้ากับตู้เก็บของขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ชั้นบนสุดของตึกเรียนเก่าซึ่งน่าจะเป็นส่วนเดียวที่ไม่ได้ล็อกกุญแจไว้ เติ้ลจึงเข้าไปหลบทันทีแม้ด้านในจะทั้งอึดอัดและแคบแต่ก็ต้องฝืนกั้นหายใจเอาไว้เพราะเขารู้สึกว่าบรรยากาศในตอนนี้ทั้งเงียบทั้งวังเวงจนดูน่ากลัวกว่าเดิม แต่กว่าบูมจะนึกได้ว่ายังเหลืออีกที่หลบซ่อนอีกที่ที่เติ้ลอาจจะใช้ซ่อนตัวอยู่เสียงกิ่งดังบาดหูก็ดังขึ้นทั่วตึกเรียน ทั้งบูมกับปังปอนเหงื่อตกเมื่อนึกขึ้นได้ว่าครบสิบห้านาทีถือว่าสิ้นสุดการเล่นเกมซ่อนหาในความฝันไปแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังตามหาเป้าหมายของตัวเองไม่เจอจึงกลายเป็นผู้แพ้ในเกมนี้ในที่สุด วันต่อๆมาทั้งบูมกับปังปอนก็หายหน้าหายตาไปโดยอ้างว่าลาป่วยในขณะที่ทางเติ้ลกับครีมยังมาโรงเรียนได้ตามปกติ แถมดูเหมือนในฐานะที่เป็นผู้ชนะในเกมจะได้เจอเรื่องโชคดีบางส่วนชนิดที่เจ้าตัวเองยังงงๆครีมได้เป็นตัวแทนโรงเรียนออกงานลำในงานระดับนานาชาติที่มีชื่อเสียงและได้คบกับรุ่นพี่ที่ชอบสมใจ ส่วนโชคดีของเติ้ลเขาก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยและไปเที่ยวกับพ่อแม่ครั้งแรกซึ่งเป็นสิ่งที่เติ้ลต้องการมาตลอด เพราะที่เขามักหาเรื่องรังแกคนอื่นจนถูกเรียกไปคุยก็เพื่อเรียกร้องความสนใจแต่ไม่สำเร็จ พอได้สมใจในสิ่งที่ต้องการประกอบกับผ่านเหตุการณ์แย่ๆในฝันมาทั้งครีมและเติ้ลจึงตั้งใจเลิกทำนิสัยแย่ๆอย่างเด็ดขาด เกือบเดือนผ่านไปทั้งบูมกับปังปอนก็มาโรงเรียนในสภาพที่ไม่น่าดูเท่าไหร่นัก บูมโพกผ้าพันแผลเกือบทั้งหัวพ่วงด้วยขาหักต้องใช้ไม้ค้ำช่วยยืน ในขณะที่ปังปอนตามตัวยังมีแผลและแขนหักต้องเข้าเฝือกเป็นเดือนด้วยผลที่ทั้งคู่เป็นคนขอพรแต่ดันแพ้ในเกมซะเองทำให้ทั้งสองเจออุบัติเหตุรถชนในเวลาที่แทบจะไล่กัน
นายนี่เอง สภาพดูไม่จืดเลยนะ ก็เย็นพอๆกันนั่นแหละ ช่วยไม่ได้ ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมาแพ้ซะเอง แต่ข้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเว้ย ทั้งสองคนนั้นน่ะทำกับพวกเราไว้แสบมาก ยังไงพวกมันก็ต้องอยู่สภาพเดียวกับพวกเรา เออฉันก็ไม่ยอมแพ้เหมือนนายนั่นแหละวะ เตรียมศพหนูตายส่วนของนาย ไว้พร้อมเซ่นเจ้าที่ในล็อกเกอร์แล้วใช่ไหม แน่นอนสิ ตอนนี้พวกเราหายดีกันแล้วด้วย เริ่มเกมใหม่กันอีกครั้งได้เลย